ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข 12 ของเราด้วยค่ะ แฟนคลับเยอะแยะเหลือเกิน ขยับมาข้างหน้านิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะ สัมภาษณ์สักเล็กน้อยชื่ออะไรวันนี้มาคอยเป็นอะไรคะ
สวัสดีครับเก่งครับเคนเอกวันนี้คอสเป็นโอเดตจากโซนเลยค่ะ
ทำไมถึงเลือกที่จะคอสตัวละครนี้ในวันนี้คะ
ส่วนตัวเป็นคนที่ดูบาร์บี้แล้วก็เต้นบัลเล่ต์อยู่แล้วก็เลยเลือกตัวละครที่ตัวเองน่าจะเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็ถนัดครับ
เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่เราถนัดกับการเต้นบัลเล่ต์นั่นเองดิฉันขออนุญาตให้คนที่เคยคอสบาร์บี้มาก่อนอย่างคุณเซกินะคะ เป็นคนคอมเมนต์ในรอบนี้เชิญค่ะ เคนคุณเชิญค่ะ
ไม่ใช่บาร์บี้
จากเรื่องบาร์บี้ไงคะ
ต้องพูดให้ครบนะครับไม่ได้คอสบาร์บี้ คอสเป็นเคนครับ
คอสเป็นเคนจากเรื่องบาร์บี้ Hi เคน
ต้องถามก่อนว่าอันนี้เราเคยเจอกันมาก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อจำได้
เขามาจากยโสธรเอาไม่ใช่อุดร
ว่า
เขามาจากอุดรค่ะ
ทีมอุดรส่งเข้าประกวดนั่นเองนะ
อุดร
ต้องชมก่อนว่าชุดสวยมากนะครับอาจจะมี detail นิดหน่อยที่มันไม่เหมือนต้นแบบแต่ก็พอได้อยู่ไม่มีปัญหาอะไรได้อยู่จริงๆไม่ใช่ไม่ได้อยู่แบบนั้นนะฮะคืออาจจะช่วงอกตรงส่วนอกอะมันจะเป็นแบบเป็นปีกขึ้นมาครับเป็นช่อขึ้นมาแต่ก็สำหรับเราอ่ะมันคือ detail นิดหน่อยไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่า เราชอบวิธีการ present วิธีการนำเสนอ อะไรอย่างเงี้ยถ้าจะให้แนะนำก็คือว่าตอนขึ้นมาถอดชุดเร็วไปนิดหน่อยเนาะน่าจะถอดตรงกลาง คือตั้งใจถอดหรือว่ามันหลุดเองฮะ เอาตั้งใจโอเคครับเดี๋ยวจะได้กลับไปแก้คะแนนให้นะครับ พูดเล่นครับโดยรวมโอเคครับชอบมากเลยครับชอบการนำเสนอแล้วก็ วิธีการ รวมถึงบัลเล่ต์เนาะเพราะเราเห็นเขาหลายรอบแล้วอะเรารู้สึกชอบ ใช่ เราชอบวิธีการเต้นของเขาอยู่แล้วอะมันเป็นคนที่นำเสนอ สวย
Floor body ของเขาคือการเต้นบัลเล่ต์ชัดเจนมาก
body เขาสวยด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีเหล็กติด ไม่รู้จะติอะไรยกเว้นอาจจะแบบเจอแล้วครับมงกุฎใช่ไหมครับต้นแบบมันไม่มีเปล่า ต้นแบบมันจะไม่มี tiara ตรงนี้ป่ะครับ อ๋อโอเคครับ
อ๋อทวิต
อ๋อโอเคครับ
เพราะว่าชุดสั้นมีมงกุฎถูกต้องไหมคะ
อ๋อ งั้นคราวหน้าเราอาจจะต้องตัดต่อ Photoshop ลงไปนะฮะเอาคุณเล่นครับ
ไม่ หรืออาจจะต้องส่งชุด2ชุด
สองชุดอะไรเงี้ย
ภายในภาพเดียวค่ะเพราะว่ามันอาจจะทำให้กรรมการสับสนได้นั่นเองค่ะว่าเราสรุปแล้วเราจะต้องตามแบบต้นไหนก่อนนะหรือว่าอ๋อเขามีเปลี่ยนชุดแล้วชุดอีกชุดหนึ่งเป็นชุดแบบนี้นั่นเองค่ะ
หรือไม่อย่างนี้ก็ได้ครับเอออันนี้แนะนำนะก็ถอดออกมาแล้วก็ถอดถ้าถอดได้ก็ถอดแล้วก็เออออก คือให้เห็นแล้วเนี่ยเหมือนแล้วอะไรเงี้ยเราก็เคยทำวิธีนี้เนาะ แบบว่าบางทีมันมีส่วน
ดิฉันให้ยืมแม่เหล็กค่ะเผื่อไปติดใหม่
มันมี มันมีส่วนของบางทีเป็นส่วนของ headpiece อะบางทีเราสามารถถอดออกได้แล้วเราก็เต้นมันก็จะเหมือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอืม ลองดู
คุณเซกิจะบอกว่าเขามี hairpiece ที่แปะต่างหากแล้วก็สามารถแกะออกต่างหากได้ด้วยค่ะในการ
อืม
ทำเนียนว่ามีอีกทรงหนึ่งในหัวโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้วิกแบบเต็มหัวก็ได้ค่ะแบบว่าทำ
อืม
hairpiece สำรองแค่ข้างหน้ามาแปะมงกุฎไว้ แบบนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ
ใช้ได้ คือทำไงก็ได้ให้มันเหมือนกับต้นแบบ เนาะเพราะว่าเรามีคะแนนความเหมือนแล้วก็ makeup อะคือคำว่าความเหมือนอะมันเป็นอะไรที่บางที มันเจ็บปวดอะบางทีมันสวยแล้วบางทีเราแบบมันไม่เหมือนบางทีมันไม่เหมือนแต่มันสวยอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้อง มีแท็กติกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่โดยรวมอะคือมันโอเคไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่ามันมีการคะแนนการแสดงมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยโดยรวมชอบมากครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณคุณเซกินะคะขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข12ของเรา